ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับวันนี้พบกันกับการสรศักดิ์บุญช่วยพวงทับกันนะครับวันนี้มี ของเล่นๆมานำเสนอกันเกี่ยวกับการ แก้ไขโครงหลังคารถซาเล้งสำหรับขายของซึ่งเราจะใช้อุปกรณ์ที่ไม่ต้องลงทุน คือเป็นอุปกรณ์ภายในที่เราสามารถ นำมาดัดแปลงแก้ไขได้นะครับอีกครั้งหนึ่งเพราะที่ก่อนคลิปที่แล้วก็ทำไปนะฮะคลิปนี้ก็จะแก้ไขนะฮะแก้ไขให้ดีขึ้นโดยใช้เหล็กเนี่ยเหมือนกันนะฮะเหล็กฉากก็ได้เหล็กกลมก็ได้นะครับ นำมาติดและเชื่อมให้เสมอกัน เชื่อมให้ได้ระดับก่อนนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับที่จะทำง่ายๆนะฮะก็คือ ถอดมอเตอร์ไซค์ออกก่อนถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับถอดมอเตอร์ไซค์ออกไปก่อนนะฮะ มันจะทำง่ายมันสะดวกหาได้ลองให้ดีนะครับ นะฮะแล้วก็ปรับปรุงแก้ไข จัดการเหล็กให้ได้เข้าโครงเรียบร้อย พอเหล็กเข้าโครงเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็จะมีการเชื่อมนะฮะซึ่งการเชื่อมเนี่ยเราก็จะเชื่อมเป็นจุดๆๆบล็อกไปให้แน่นให้เป็นโครงหลังคาที่แน่นนะครับอันนี้หมายถึงว่าหักทั้งโคนเลยนะครับนี่ โคนนี้ก็หักโคนนี้ที่ติดกับซาเล้งพ่วงซึ่งเราก็จะต้องเชื่อมต่อนะ เชื่อมต่อเพื่อให้แน่นหนากันนะฮะเพื่อให้แน่นหนาเหมาะสำหรับการที่จะไปขายของวิ่งไปได้ระยะไกลได้ นะครับ คลิปนี้ก็คือการง่ายๆเลยนะฮะซึ่งมันก็มีรูปแบบอยู่แล้วเข้าโครงของหลังคารถซาเล้งถ้าจะให้ดีจริงๆอ่ะเรามีสีเราก็สีทาไปก่อนได้นะ สีทาไปก่อนได้นะครับกันสนิมขึ้น นะสีทาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเดี๋ยวจะมีหลังคามุงนะฮะหลังคามุงนี่เราก็จะมุงให้หาหลังคาที่มันเป็นผ้าที่พอใช้ได้ พอดีหน่อยนะครับเพราะการที่จะติดตึงหลังคาเนี่ยติดหลังคามันก็มีอายุการใช้งานเราก็จะหาผ้าที่มันราคาไม่ต้องแพงมากนะฮะที่มีอายุการใช้งานของมันมีระยะเวลาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ใช้ผ้าอย่างไงก็ได้ที่มันราคา ที่มันสามารถอยู่ได้สักปีหนึ่ง นะฮะแล้วก็มันพังแล้วก็มาสามารถทำได้อีกนะครับแก้ไขเปลี่ยนแปลงนะแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้หมดเลยนะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูช่วงที่ผม ทำการคลุมหลังคา และเชื่อม นะฮะเชื่อมจะให้ชมอีกครั้งหนึ่งอันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับให้พี่น้องได้ชมกันนะฮะก็ขอขอบคุณมากนะครับดูนะครับเป็นเหล็กทั้งหมดเลยเหล็กฉากเราใส่เหล็กฉากไปเลยนะครับง่ายดีเป็นการรัดใช้ ลวดหรือเคเบิลไทรัดให้แน่นได้มุมมองของมันนะฮะได้มุมของมันเลยนะครับในส่วนนี้ นะครับพอเราเดี๋ยวเราจะเชื่อมให้หมดนะครับเอาคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับสั้นๆก่อนนะฮะขอบคุณมากเดี๋ยวดูต่อไปครับขอบคุณมากครับเอา